ผมว่านะเปิดของขวัญปีใหม่แล้วต้องเปิดปีใหม่ใช่ป่ะไปเปิดปีเก่ามันก็ไม่ดีสิปีเก่าให้ผ่านพ้นไปปีใหม่มันต้องดวงดีเด้
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ก็เปิดฟรีกันไปแล้วของขวัญปีใหม่จากพี่โคนะฮะเกลือ2กระปุกนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมใครเปิดได้เกลือใครเปิดได้ทองคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับคลิปนี้มาเปิดต่อฮะผมว่านะเปิดของขวัญปีใหม่แล้วต้องเปิดปีใหม่ใช่ปะไปเปิดปีเก่ามันก็ไม่ดีสิถูกไหมผมก็เลยแบ่งมาเปิดปีใหม่ด้วยนะครับผมมาลุ้นกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับข่าวที่ควรรู้ไว้นะครับว่าพฤหัสบดีนี้นะจ๊ะนะครับไม่มีมีสิมีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าปิดแป๊บเดียวแบบกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยนะฮะคือปิดเนี่ยแค่9โมงเช้านะครับผมจนถึง 10โมงครึ่งเท่านั้นเองปิดแค่นี้แหละครับแค่พักคอมให้พักเซิร์ฟเวอร์ให้ down นิดนึงเอาพัดลมเป่าแล้วก็เปิดต่อนะฮะ9โมงเช้าถึง 10โมงครึ่งปิดชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับพี่โคขอปิดเซิร์ฟเวอร์เอาพัดลมเป่าให้เย็นแป๊บนึงแล้วก็เปิดต่อเลยนะครับถ้าปิดแบบนี้เนี่ยคาดว่าจะมีการ reset เซิร์ฟเวอร์แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ไม่มีอัปเดตอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนี่อันนี้เป็นปรากฏการณ์เลยนะจริงๆไม่ต้องปิดก็ได้นะปิดแบบนี้นะแต่ว่าที่เขาจะปิดเพิ่มเติมนะผมว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะไม่มีไอ้นี่ไอตัว live update นะครับผมนี่ live update ก็คือจะไม่มีนะครับไม่มีคือนักเตะฟอร์มก็จะเป็น C ทั้งหมดนะครับขออภัยนักเตะก็จะอิงตามนักเตะตามฟอร์มปัจจุบันนี้นะฮะฟอร์มหมายถึงฟอร์มที่ทำผลงานในชีวิตจริงได้ดีเนี่ยก็จะเป็น A B C อะไรอย่างงี้นะ A ก็ดีสุดนะครับผมก็จะมีโอกาสฟิตมากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ยาวไปถึงวันพุธที่10เลยนะครับผม live update จะใช้ฟอร์มของนักเตะ based on 28 เดือน 12 ก็คือปัจจุบันนี้นะครับผมฟอร์มนักเตะเราสามารถดูได้ตรงนี้นะครับเวลากดเข้าไปที่ทีมของเราใช่ปะเวลาเรากดตรงเนี้ยมันจะขึ้นเห็นไหม A B C เห็นไหม B ก็คือฟอร์มดีนะฮะ A ก็คือดีมากนะครับเนี่ย A ก็คือดีมากนะครับจะทำให้นักเตะลงสนามแล้วจะมีโอกาสฟิตมากขึ้นนั่นเองนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับอันนี้คือวันพฤหัสบดีนี้จะไม่มีการอัปเดต live update นะครับโดยใช้ฟอร์มปัจจุบันนี้นะครับลากยาวไปถึงพฤหัสบดีหน้านั่นเลยนะครับโอเคมาเปิดกันต่อครับ ของขวัญปีใหม่แล้วต้องเปิดปีใหม่มันถึงจะได้ของดีถูกเปล่าถูกเปล่ามาผมยังไม่ได้เลยใช่ไหม ไปครับไปครับไป พลุแตกย้อนหลังหน่อยครับตุ้ม พลุแตกคือพลุจะต้องเต็มฟากฟ้าเลยนะครับอันนี้พลุแบบกระหยิมกระหย่อยนี่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือไม่แตกนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วมันแตกการ์ด5ดาวอะไรพวกนี้มันแยกไม่ออกครับ ตอนนี้เท่าที่ผมแยกออกเนี่ยก็จะมี2แบบก็คือถ้า epic แตกเนี่ยพลุจะเต็มฟากฟ้าเลยนะครับผมแต่ถ้าตัวไฮไลท์ออกนะครับผมการ์ด ไฟสีเขียวในอัศจรรย์มันจะติดนะครับก็มี2แบบนี้แหละที่เหลือมันจะเป็นการ์ด standard หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น3ดาว5ดาวนี่แยกไม่ออกนะครับมีบอลลูนบ้างมีไฟนู่นนี่นั่นบ้างนะครับผมเดี๋ยวให้เห็นว่าเป็นแบบไหน หรือว่าพี่โคแกจะแจกเกลือจริงๆวะ <laughs> ผมยังไม่ได้ของดีเลยเนี่ย ไฟพลุแตกให้เห็นหน่อยดีไฟเขียวติดให้เห็นหน่อยดีเผื่อบางคนไม่รู้บางคนยังมีคำถามอยู่นะตอนนี้นะครับว่าวิธีการดูแตกหรือไม่แตกจะดูยังไงนะครับอย่างที่บอกนะผมดูได้2แบบตอนนี้ก็คือตัว epic แตกกับตัวไฮไลท์แตกนะครับผม ดูครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ตุ้ม อันนี้คือเกลือนะครับผมอย่าไปดูพลุเล็กนะฮะอันนี้คือเกลือไม่ว่าจะมีบอลลูนไม่ว่าจะมีพลุเล็กหรือว่า สีของตัว โลโก้บนอัศจรรย์เนี่ยจะสีเขียวสีอะไรอันนี้คือเกลือหมดนะครับผม เกลือทั้งหมดนะครับผมดูไฟข้างในกับดูพลุแค่นั้นแหละครับดูพลุใหญ่เนี่ยไฟข้างในเห็นไหมอันนี้คือเกลือไฟข้างในสีขาวแบบนี้คือเกลือนะครับผมแล้วก็ไม่มีพลุใหญ่คือเกลือนะครับ โหเกลือจริงๆมันต้องมีมันต้องแตกให้ผมเห็นแหละนะของขวัญปีใหม่มันต้องเป็นปีใหม่ให้เราได้ใช่ไหมมันต้องได้บ้างดิ ไม่ใช่ว่าจะให้เกลือทุกไอดีนี่เปิดมาตั้งเยอะแล้วจะไม่ให้เลยเหรอมันก็จะใจร้ายเกินไป นะครับบางคนได้โยฮันครัฟไปแล้วถามว่าตัวไหนอยากได้มากสุดอยากได้โยฮันครัฟครับตัวชอบผมเลยโยฮันครัฟเนี่ยร่างนี้เป็น hole player เหมือนเดิมนะครับผมร่างเป็นหน้าต่ำก็จริงเดี๋ยวจะจับมายืนเป็น AMF ยังเหมาะเลยนะครับโยฮันครับโยฮันครอยฟ์โยฮันครอยฟ์ โยฮันครอยฟ์นี่ก็เกลือนะครับ โถ่นี่ก็เกลือนี่ก็เกลือ โถเอ้ยแตกให้เห็นหน่อยเด้อผู้แตกหน่อยเถอะฉลองปีใหม่ผู้แตกหน่อยตุ้ม นี่ก็เกลือครับผมการไฮไลท์ยังไม่มาดูดิ โอ้ อะไรจะขนาดนั้น มันจะเกลือทุกไอดีเลยหรือเปิดไอดีละ2ตัว2ครั้งเลยนะมันไม่ได้บ้างเลยเหรอฮะมันไม่ได้บ้างเลยหรือมันจะเป็นไรหรือ โอ้โห มันก็เกินไปนะครับคือถ้าเกิดคนเล่น ID เดียว2 ID เนี่ยแล้วเปิดไม่ได้มันก็โอเคนะแต่ว่าผมเปิดมาเยอะแล้วเนี่ยใช่ปะ พลุก็ไม่แตกไฟเขียวก็ไม่มานี่ไฟเขียวก็ไม่มาดูดิ ไฟเขียวนะอัศจรรย์ข้างในนะไม่มาเดี๋ยวจะบอกว่า นี่ก็กาเซียก็มาบ่อยเหลือเกินเดี๋ยวลูอิสกาเซียเดี๋ยวลูเบนกาเซียอเล็กซิสกาเซีย โถ่ย มาหน่อยเถอะ เกลือ โอ้โห เค็มแต่หัววันหัวปีเลย มา มันต้องได้เห็นพลุแล้ววันเนี้ยปีใหม่ทั้งทีมันต้องได้เห็นบ้างแล้วว่าผมไม่เชื่อเลยว่าพี่โคจะใจร้ายกับผม ใช่ป่ะผมแหมสนับสนุนขนาดนี้นะใช่ป่ะผมเชียร์ขนาดนี้ผม protect ขนาดนี้ผม defend ขนาดนี้นะครับ เถอะให้กำลังใจคนหน่อยเถอะให้กำลังใจคนดูคลิปนี้หน่อยเถอะ ขาวโพลนเลยฮะ ขาวโพลนตลอดเลยตลอดรอดฝั่งมาสักรอบหนึ่งก็ดีใจแล้ว โอ้ แล้วเข้าใจเลือกสีขาวคือสีของเกลือนะ มาจะหมดแล้วครับ ผมหวังว่าการเปิดปีใหม่เนี่ยการเปิดในปีใหม่เนี่ยมันน่าจะดวงดีนะครับผมกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ก็ยังเกลืออยู่ฮะยังเกลืออยู่นะครับไฟยังไม่เขียวนะครับการไฮไลท์ก็ยังไม่ได้ พุก็ยังไม่มาแล้วเปิดไอดีละ2รอบซะด้วยสนะโอ้โหมาอะไรจะขนาดนั้น ปีแห่งเกลือหรือเปล่าเนี่ย ฮึบ นี่ดิ อะไรวะไม่แตกเลยเว้ยเฮ้ย อะไรวะแม้กระทั่งการไฮไลท์ยังไม่มาฮะ มา สักรอบนึงเถอะ นี่ดูดิ โอ้โหเกลือตลอดปีเลยมั้งนะ โอ้ ผมคิดว่ารอบนี้แหละต้องได้ นะมีลางสังหรณ์ครับหรือคิดไปเองก็ไม่รู้ฮะแต่ว่ามันต้องได้แล้วล่ะมันต้องได้ไม่ครั้งใดก็ครั้งหนึ่งนะครับแต่จะได้ตัวอะไรแค่นั้นแหละ มีความคิดแบบนั้นนะครับว่าพี่โคคงไม่ใจร้ายผมเกินไปถูกปะอุตส่าห์มาเปิดปีใหม่แล้วนะเนี่ย ปีเก่าให้ผ่านพ้นไปปีใหม่มันต้องดวงดีเด้หูแตกบ้างเด้ โอ้โห โอ้ย ลักที่ติด3ดาวไว้เลยตอนนี้ แตกบ้างเถอะโยฮันครับ เกลือเน้นๆปีๆไปเลยเนี่ยกาเซียมาอีกแล้ว ผมเป็นอะไรกับกาเซียเหลือเกินเนี่ยมีแต่นักเตะกาเซียเปิดได้เนี่ย ฮะ มา จะหมดแล้วครับผมใจร้ายอะไรขนาดนี้นะฮะขอสักครั้งเถอะจะตั้งใจเรียนขอสักครั้งหนึ่งเถอะนะให้เยยโฉมแบบตัวฟรีครั้งแรกของปี 2024 ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ตัวฟรีครั้งแรกของ2024ครับยังไม่แตกเลยยังไม่เห็นหน้าเลยเห็นตาเลยเป็นยังไงเนี่ยมาได้แล้วเพื่อนให้อภัยแล้วตุ้มโอ้โห เงียบกิ๊บจริงๆ อันนี้คือซวยจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่าเปิดแบบเราคาดหวังอะไรสูงนะครับแต่ว่าผมเปิดมาเยอะแล้วไงผมเปิดมาหลาย ID แล้วไงมันควรจะแต้งแตกแบกบ้างไง ลิ้นกระพันหมดแล้วเนี่ย โอ้ ไม่แตกเลยอ่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็น ID สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน คือผมก็ไม่ได้แบบว่าหงุดหงิดว่าที่เปิดไม่ได้แต่ก็มีบ้างแหละเพราะว่ามันเปิดเยอะครับผมมันไม่ได้เปิดแบบว่าครั้ง2ครั้งหรือ ID 2 ID ไงนี่เปิดมา20 ID นะถ้ารวมเมื่อคืนด้วยนะ คือเปิดเยอะมากจริงๆแล้วมัน โอ้โหมันไม่แตกให้ผมเลยแม้กระทั่งการ์ดไฮไลท์ไม่มาให้ผมเลยฮะ บางคนบอกว่าผมอดทนไม่ไหวแล้วครับผมคือเมื่อคืนนี้ผมเติมทองไปเพิ่มแล้วผมจัดโยฮันครับไปแล้วมันเป็นกลยุทธ์ของพี่โคหรือเปล่าที่แบบว่าเอามาให้เรา แบบอยากได้แล้วก็ได้อยากได้เพิ่มอ่ะใช่ป่ะ แตกหน่อยเถอะส่งท้าย โอ้โห ถ้าครั้งสุดท้ายไม่แตกนะ จะเลิกเปิดฟรีแล้ว เลิกเปิดฟรีของวันนี้นะ <laughs> ดูดิ โคตรใจร้าย โคตรเกลือ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ให้ผมอย่างนี้ผมก็ไม่เติมนะแพ็คเนี้ย เอาดิ ผมไม่เติมนะแพ็คเนี้ย ถ้าจะใจร้ายอย่างนี้นะ ไม่เติมเพิ่มนะ บอกก่อนนะฮะ ถ้าจะให้มาสักตัว2ตัวก็ดีเลยนะ ได้อย่างหนึ่งว่ารอบนี้ผมยิงจุดโทษไม่ค่อยเข้าอะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะติดเซฟเยอะเลยเนี่ย หลายดีแล้วติดเซฟอะ ปึ๊บ มา โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันพฤหัสบดีนี้นะ ไม่มีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าปิดแป๊บเดียว ปิดแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับผม 9 โมงเช้าถึง 10 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ไลฟ์อัปเดตไม่มียึดฟอร์มนักเตะใน patch ปัจจุบันนี้ patch ล่าสุดนี้นะฮะ ใครฟอร์ม A ก็ดีไป ใครฟอร์ม E ก็ลากยาวไปสัปดาห์หน้านะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ใครเปิดฟรีได้บ้างนะครับ ของขวัญปีใหม่จากพี่โคก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับ ผมเนี่ยทั้งเปิดเมื่อคืนแล้วก็เปิดตอนนี้ คือขาวโพลนตลอดนะครับ ทุก ID ทุกรอบนะครับ อะไรจะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้น ID ไก่ต่อนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I